สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ส่องทริปยุโรปอั้ม พัชราภา ตั้งแต่ตื่นนอนบนเครื่องไปจนถึงปารีส เป๊ะเหลือเกิน นางเอกสาวซุปตาอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ หลังถูกจับตาเรื่องความรักมาตลอดว่าเป็นอย่างไร จากข่าวลือว่าเลิกกับไฮโซพกประธานวงพรประภา ซึ่งนางเอกสาวก็ได้ออกมาตอบคำถามเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาว่า กลับไปเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม จากการที่เราสองคนไม่เข้าใจกันและทริปยุโรปจากที่ plan ไว้ว่าจะไปเจอกันนั้น ก็มีอันต้องปรับเปลี่ยนกระทันหัน โดยไฮโซพกก็ยังคงอยู่กับครอบครัว ส่วนอั้มได้เดินทางไปกับแหวนแหวนปวริศา และจะไปเจอกับแนนน้องสาวหนิง และพี่เอสุภชัยที่ปารีส ประเทศฝรั่งเศส สำหรับทริปนี้แหวนแหวนมีโอกาสได้เดินทางไปพร้อมกับอั้ม ได้โชว์ภาพของอั้มขณะตื่นนอนบนเครื่องบิน หลายคนเห็นแล้วต่างก็บอกว่าสวยเป๊ะมากจริงๆ พร้อมกับบอกว่าอยากตื่นมาแล้วสวยเหมือนอั้มบ้าง เหมือนที่แหวนแหวนได้บอกไว้เช่นกัน นอกจากนี้ก็ยังได้โชว์แฟชั่นเซ็ตแรกของอั้ม หลังจากเยือนปารีส มีล้านก็ให้ล้านคะแนนเต็มละค่ะ ทำให้เข้าใจทันทีเลยว่าทำไมอั้มจะต้องมีกระเป๋าถึง 3 ใบในการมาเที่ยวต่างประเทศ ก็เพราะว่าแบกความสวยมาเต็มกระเป๋านั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ